เปิดบันทึกตำนานในวันนี้ จะพาท่านผู้ชมท่องเมืองเหนือ เรื่องราวตำนานเล่าขานของชาวลานนา ของพระเกจิอาจารย์ที่ชาวเมืองเหนือ มักจะเรียกพระผู้ใหญ่ที่เราท่านภาคกลาง เรียกว่าหลวงปู่บ้าง หลวงพ่อบ้าง แต่ทางเหนือมักจะเรียกว่าทุเจ้าหรือครูบา ไม่ว่าจะเรียกอย่างไรนั้น สิ่งที่ไม่แตกต่างกันก็คือความเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนและทำนุบำรุงพระศาสนา ผู้ซึ่งช่วยขัดเกลากิเลสของมนุษย์ให้หมดไป วันนี้เราจึงจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของเกจิอาจารย์ชาวเมืองเหนือ ผู้เป็นพระนักปฏิบัติที่สาธุชนมากมายให้ความเคารพนับถือ และยังเป็นพระนักพัฒนา ผู้เปลี่ยนแปลงวัดวาอารามถาวรวัตถุที่รกร้าง มาเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง ในยุคของครูบาเจ้าเทือง นาถสีโล หรือที่ชาวบ้านมักจะเรียกท่านว่า ครูบาเจ้า ผู้ซึ่งมีสาธุชนดั้นด้นไปสักการะ แม้ท่านจะอยู่ถึงบนเขาบนดอยอย่างไม่ขาดสาย เรื่องราวของท่านครูบาเจ้า เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ท่านถือชาติกำเนิด เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2508 เป็นวันเสาร์เดือน 5 แรม 4 ค่ำปีมะโรง โดยเป็นบุตรของพ่อมูลและแม่ล่าหน่อเหลือง เป็นบุตรคนที่ 3 ในจำนวนบุตรทั้ง 4 คน พอท่านอายุได้ประมาณขวบเศษ พ่อและแม่ของท่านก็ได้ยกท่านให้เป็นบุตรบุญธรรมของพ่อตาแม่คำและแม่นิ่ม ซึ่งทั้ง 3 คนนี้เป็นพี่น้องกัน แต่ว่าไม่มีบุตร จึงได้ขอครูบาเจ้ามาเป็นบุตรบุญธรรม ซึ่งครอบครัวที่รับครูบาเจ้ามาเป็นบุตรบุญธรรมนั้น เป็นครอบครัวผู้ซึ่งมีความเคร่งครัดในศีลในธรรมสูง เพราะเหตุนี้เองที่ทำให้ครูบาเจ้าเมื่อครั้งเยาว์วัยนั้น จึงมีโอกาสเข้าวัดฟังธรรมทุกๆวันพระ ด้วยพ่อแม่บุญธรรมของครูบาเจ้านั้น จะหยุดการกระทำงานทุกๆสิ่งในวันพระ เพื่อไปถือศีลภาวนาในวันพระเสมอมา และก็เป็นสิ่งที่ครูบาเจ้าในวัยเยาว์นั้นมีความชื่นชอบอยู่แล้ว เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และการฝึกสมาธิให้เกิดความสงบ จนหลายครั้งที่ครูบาเจ้าจะขอบวชเพื่อที่จะได้รับใช้พระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่ แต่พ่อแม่บุญธรรมของครูบาเจ้านั้นขอเอาไว้ เนื่องจากท่านไม่มีบุตร มีเพียงครูบาเจ้าเท่านั้น จึงได้ส่งครูบาเจ้าเข้ารับการศึกษาเยี่ยงเด็กทั่วๆไป ที่โรงเรียนวัดหัวดง อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ จนจบแล้วท่านก็มาศึกษาต่อที่โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพ ซึ่งท่านก็ตั้งใจเรียนเสมอมาเป็นที่ชื่นชมของพ่อแม่และครูบาอาจารย์ด้วยผลการเรียนในระดับที่ดี แต่ด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาที่ท่านทุ่มเทจิตใจมาโดยตลอด แม้กระทั่งในเวลาที่ท่านศึกษาอยู่นั้น ทุกๆวันพระ ท่านก็จะขาดเรียนเพื่อไปวัดจำศีลภาวนาบำเพ็ญเพียรตามศีลแปดมาตลอด จนท่านจบการศึกษา และความฝักใฝ่ในการศึกษาธรรมะนั้น ท่านเคยได้ยินว่า ครูบาอินทจักรแห่งวัดน้ำบ่อหลวงสันป่าตองนั้นเป็นพระนักปฏิบัติ ท่านก็พยายามที่จะศึกษาและปฏิบัติตาม และนับถือเป็นครูบาอาจารย์มาโดยตลอด ความที่ท่านใฝ่ที่จะปฏิบัติธรรมตั้งแต่เยาว์วัยนั้น แม้กระทั่งที่บ้านของท่านก็รู้สึกแปลกใจว่าเหตุใดเด็กที่ย่างเข้าสู่วัยรุ่นเช่นท่านครูบาเจ้า จึงไม่ไปเที่ยวเตร่เช่นเด็กๆทั่วๆไป แต่เข้าวัดถือศีลแปดอยู่เป็นนิจศีล
อันว่าศีลแปดนี่รักษาไว้ตลอด แม้แต่จะเข้ามาบวช เริ่มแรกของการเข้ามาบวชนั้น คือ ป้อแม่บุญธรรมนั้นได้เสียได้ตายไป เลยได้เข้ามาบวช เมื่อจะบวชเป็นเณรป้อแม่บ่ให้บวชคือป้อแก่แม่ก็แก่ ตอนป้อเสียนั้นอายุได้90ครูบาคงอายุจาก10 กว่าปี แม่เก็บเสียอายุได้83ครูบาก็อายุได้10 กว่าปี หลังจากนั้นก็จบวัฒโน ปี พุทธศักราชว่า2526เนี่ย ก็อยู่ ก็ไปประกอบอาชีพอื่นก็บ่อยากไป ไปสอบบรรจุ บางตีก็ได้ไปสอบสมัครสอบแต่ก็บ่ไป หลังจากนั้นก็ ตั้งใจว่าการบวชนี่เป็นหนทางที่จะให้พ้นทุกข์ เพราะว่าเราอยู่กับโลก บางอย่างนั้นก็ มันเป็นโลกธรรมไปนัก ถ้าทำใจบ่ได้ก็ทำให้เป็นทุกข์ ก็คิดว่าโลกเขานี่บ่มีสิ่งที่แน่นอน แม้แต่พ่อแม่ เป็นที่ฮักที่ปูจาที่เคารพ ก็ยังเสียไป อะหยังจะมาแน่นอนได้ก็เลย ตั้งใจเข้ามาบวช
ครูบาเจ้าแห่งวัดเด่นสหรีศรีเมืองแก่นหรือวัดบ้านเด่นอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีความเป็นมาในเยาว์วัยที่แตกต่างจากเด็กทั่วๆ ไป ด้วยความที่ท่านเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ถึงขนาดที่ถือศีลแปดเป็นนิจศีล และมักจะเข้าวัดบำเพ็ญภาวนาสมาธิอย่างไม่เคยขาด จนในที่สุดพ่อแม่บุญธรรมของครูบาเจ้า ก็ได้จากไปอย่างไม่มีวันกลับ สร้างความเศร้าสลดเสียใจแก่ครูบาเจ้า ด้วยความไม่แน่นอนของโลก สิ่งเดียวที่จะทำให้ครูบาเจ้าพ้นทุกข์และเกิดความสงบในจิตใจ ภายใต้ความตั้งใจจริง ที่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็ก ที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์รับใช้พระพุทธศาสนา ที่พัทธสีมาวัดหัวดง โดยมีพระครูวิชัยศรีวิมลเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่ถึง 3 ปี ที่ท่านพยายามบำเพ็ญเพียรภาวนาตามพระธรรมคำสอน ทั้งยังศึกษาสมาธิตามพระครูบาศรีวิชัย ที่ท่านมีความเคารพสักการะเสมือนดังเช่น ครูอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ แม้อัฐบริขารที่พระครูบาศรีวิชัยเคยได้ใช้นั้น ท่านก็บูชาด้วยความเลื่อมใส เปรียบเสมือนแทนองค์พระครูบาศรีวิชัย ต่อมาท่านก็เกิดนิมิตที่จะเดินธุดงค์ไปยังวัดบ้านเด่น ซึ่งอยู่ที่อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ในสมัยนั้นที่วัดบ้านเด่นเป็นวัดที่รกร้าง มีสภาพเป็นกึ่งป่า ไม่มีเสนาสนะใดๆ ปรากฏอยู่ เป็นเพียงเนินเขาเตี้ยๆ เท่านั้น ความเป็นมาของวัดนี้คือเดิมมิได้ชื่อวัดบ้านเด่น แต่ชื่อวัดสหรีบุญเรือง ซึ่งสร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2437 บริเวณวัดเป็นเนินเขาสูงกว่าหมู่บ้านในละแวกนั้น ใกล้ๆ นั้นมีถ้ำที่ชาวบ้านถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และมีความเชื่อถือกันมาก จากหมู่บ้านจะมองเห็นวัดได้อย่างเด่นชัด ต่อมาจึงเรียกวัดนี้ว่าวัดบ้านเด่น จนในวันที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2531 ครูบาเจ้าเทือง นาถสีโล หรือครูบาเจ้า ท่านก็ได้เดินทางมาเพื่อโปรดสัตว์และพัฒนาวัดบ้านเด่น โดยที่ท่านเริ่มจากการพัฒนาจิตใจของชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ เพื่อให้เกิดความอยู่เย็นเป็นสุขในหมู่ผู้ที่มาสักการะท่าน ก่อนที่ท่านจะได้พัฒนาและสร้างถาวรวัตถุ ด้วยคำสอนของท่านในการปฏิบัติตนตามศีลธรรม มิใช่ธรรมศีล
ก๋านมาอยู่วัดบ้านเด่นนี่ก็ โดยเฉพาะกิจวัตรประจ๋ำวันนี่ พยายามตี้จะปลูกฝังด้านจิตใจ๋ พัฒนาด้านจิตใจ๋ ครั้งแรกมาอยู่บ้านเด่นนี่ เสนาสนะวัตถุต่างๆ นี่จะบ่ยอมสร้าง พยายามปรับปรุงสร้างคนหื้อเป๋นเตวดา คือสร้างจิตใจ๋คนหื้อเป๋นคนตี้มีจิตสูง อันนี้คือวัตถุประสงค์อันแรก
ส่วนการปฏิบัติของท่านนะครับ ท่านสืบจากสายไหนครับ
แต่ก๋านปฏิบัตินี่ จะเอาสายครูบาเจ้าศรีใจกับครูบาขาวปี๋
ผมขอกราบนมัสการให้ท่านช่วยเล่าถึงความเป็นมาระหว่างท่านกับครูบาอินทจักรวัดน้ำบ่อหลวงหน่อยได้ไหมครับ ว่าท่านพอจะเล่าความเป็นมาได้ไหม ระหว่างความโยงใยครูบาอินทจักรกับครูบาบุญจักรครับ
เหมือนกับครูบาตังสององค์นี้ มีครูบาอินทจักร ครูบาธรรมจักร ซึ่งเป๋นครูบาอาจ๋ารย์ แล้วก็เวลาไปนี่ก็เห็นเสขิยวัตรก็เกิดความศรัทธา ได้ยินกำสั่งกำสอนมันก็เลยศรัทธา ก็เลยนับถือปู๋จาว่าเป๋นครูบาอาจ๋ารย์ไว้ในจิตในใจ๋เถิงปัจจุบันนี้ แต่ก๋านผูกพันด้านอื่นนั้นก็ อันนี้ก็เป๋นส่วนบุคคล ส่วนตั๋ว
ครับ ท่านที่ท่านบวชมานะครับ หรือก่อนบวชเนี่ย ท่านมีความมั่น ถือมั่นกับศีลปฏิบัติแบบไหนครับ
ก๋านเมื่อเป๋นคฤหัสถ์นี่ จะเน้นเอาศีลแปด พยายามเอาศีลแปด
แล้วคติธรรมที่จะให้กับผู้ชมทางบ้านมีไหมครับ
ถ้าเป๋นกำเมืองก็ คือหมั่นหลับเดิกลุกเจ๊า คือหมั่นไหว้พระเจ้าภาวนา ยึดนักก็ตุ๊กข์นัก ยึดน้อยก็ตุ๊กข์น้อย บ่ยึดมันก็บ่ตุ๊กข์
ด้วยพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และการปฏิบัติที่พระครูบาเจ้าท่านปฏิบัติอย่างเคร่งครัด อีกทั้งยังพร่ำสอนสาธุชนที่ไปเคารพสักการะอย่างมิขาดสาย จากแง่คิดทางธรรมที่ท่านได้เทศน์สั่งสอน เรื่องราวของท่านครูบาเจ้ายังคงมีให้ติดตามหลังจากพักกันสักครู่เดียวครับ เรื่องราวของพระเกจิอาจารย์ชาวเหนือ ผู้เลื่องลือในความเมตตาและการปฏิบัติธรรมสมาธิ แห่งวัดบ้านเด่น หรือวัดรีศรีเมืองแก่นอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ที่เราท่านรู้จักกันในนามของครูบาเจ้าเทืองนาถศรีโล หรือที่ชาวบ้านในละแวกนั้นเรียกท่านว่าครูบาเจ้า
ตั้งใจให้เป็นสำนักปฏิบัติ เพราะว่าพระศาสนาจะอยู่ได้นี่ก็เพราะการปฏิบัติ โดยเฉพาะพระเณร ถ้ามีการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว จะเป็นผู้ที่สืบทอดพระศาสนาเหมือนกับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ว่าเป็น กุลบุตรที่ถูก ที่สมควร เป็นผู้ที่มีคุณปูจาถึงคุณพระพุทธที่แท้
เรื่องราวของท่านเมื่อท่านได้เดินทางมายังวัดบ้านเด่นนั้น ท่านก็พยายามที่จะพัฒนาจิตใจของผู้คนทั่วไปให้เข้าใจถึงพระพุทธศาสนา และการปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบศีลธรรม อีกทั้งท่านยังสร้างถาวรวัตถุเพื่อใช้ในกิจบำเพ็ญตามสาธารณประโยชน์ ทั้งอุโบสถและสิ่งต่างๆ ที่ท่านได้รับการช่วยเหลือจากสาธุชนทั่วทุกสารทิศที่ตั้งใจจริงในการเดินทางที่ค่อนข้างจะลำบากเพื่อไปสักการะท่านอย่างไม่ขาดสาย
ผมขอรัตนาถามด้านหลังเนี่ยนะครับ เป็นโบสถ์หรือวิหารไม่ทราบครับ
นี่เป็นวิหารหลวง
ครับครับ
บรรจุอะไรครับ
เป็นที่ประดิษฐาน พระสลีแก้วเก้าเจ้าบุญเรือง ซึ่งเป็นพระประธานของวัด
ครับ
หล่อจำลองจากพระเจ้าเก้าตื้อวัดสวนดอก มันถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่งามที่สุดในล้านนาของเรา
ครับครับ
แล้วด้านซ้ายมือของท่านไม่ทราบว่าอะไรครับ ที่กำลังก่อสร้าง
นั่นเป็น วิหารโถง
ครับ
บ่มีผนัง เป็นวิหารที่จะสร้างอุทิศให้แก่ครูบาเจ้าศรีวิชัย
ครับ
ในนั้นจะบรรจุอะไรไหมฮะ
จะบรรจุ รูปพระเกจิอาจารย์ต่างๆ มาประดิษฐานไว้ที่นั่น
ครับอาทิ เกจิองค์ไหนครับ
มีครูบาศรีวิชัยเป็นประธานก่อน
ครับ
แล้วนอกนั้นล่ะครับ
ก็คิดว่าหลายองค์อยู่หลายรูปอยู่
ครับผม
ทั้งสายพระธรรมยุตสายมหานิกาย
ครับ
ด้านหลังที่ท่านกำลังก่อสร้างนะฮะ หมายถึงสร้างอะไรครับ
นี่สร้างศาลาการเปรียญ
ครับ
เพื่อจะหื้อเป๋นตี้พักตี้ปฏิบัติของนักปฏิบัติ ช่วงตี้มาจ๋ำศีลมาปฏิบัติกั๋น
ครับ แล้วมีกำหนดเสร็จไหมครับ
ก๋านสร้างศาลานี่ก็คิดว่าสร้างไปเรื่อยๆ
สร้างมาเรื่อยๆ นะครับ
คือเกี่ยวกับเสนาสนะต่างๆ นี่ก็
ครับ
เอาวัดบ้านเด่นนี่เป๋นหลัก
ครับ
แต่ด้านจตุปัจจัยนี่ก็บางครั้งก็นำไปบูรณะสร้างหลายวัดตี้ครูบาบูรณะอยู่
ครับ จากที่ผ่านๆ มาไม่ทราบว่าครูบาได้นำไปพัฒนาวัดอื่นนะ มีวัดอะไรพอจะบอกได้ไหมครับ
อย่างสารภีก็มีวัดหัวดง
ครับ
ก็มีวัดเด่นดง อันนั้นสร้างขึ้นใหม่
ครับ
สร้างเมื่อต้นปี๋นี้
ครับ
แล้วก็อำเภออื่นนั่นก็ตี้สมทบสร้างก็มีหลาย อย่างอำเภอสันก๋ำแปงก็วัดบ่อสร้าง
ครับ
วัดบ้านมอน
ครับ
อำเภอเจียงดาวก็พระธาตุแม่จร
ครับ
สร้างเจดีย์
ครับ
อำเภอหางดงก็มี
ครับ
วัดถวาย
ครับ
แล้วก็หลายแหมตี้อยู่
ครับ ทั้งหมดคือวัดต่างๆ ที่ครูบาได้ไปช่วยพัฒนามานะครับ
การปฏิบัติของครูบาเจ้านั้น เคร่งครัดตามพระธรรมคำสอนสืบทอดตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และความสมถะของท่านนั้น ครูบาเจ้าท่านห้ามเด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุ สื่อต่างๆ จากโลกภายนอกที่จะก่อให้เกิดกิเลส และไม่เหมาะสมกับพระภิกษุสงฆ์ แม้แต่การปฏิบัติที่ผิดไปจากพระธรรมคำสอน หรืออิทธิฤทธิ์เทพ หรือสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากพระไตรปิฎก แม้แต่สาธุชนที่มาสักการะท่าน และจะขอให้ท่านดูดวงตรวจชะตา ท่านก็จะปฏิเสธด้วยไม่ใช่กิจของสงฆ์ จากการปฏิบัติสมาธิและปฏิปทาของท่านครูบาเจ้าเทือง นาถสีโล แห่งวัดบ้านเด่น หรือวัดเด่นสหรีศรีเมืองแก่น อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ จึงนับเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้สดับตรับฟังคำให้พรจากครูบาเจ้าเทือง
ก๋านปฏิบัติโดยเฉพาะพระก็ดี คฤหัสถ์ก็ดี ต้องมีศีล บุคคลตังหลายถึงพร้อมด้วยศีล บุคคลนั้นย่อมเจริญ บุคคลนั้นย่อมเป๋นสุข โดยเฉพาะศีลห้า บ่ว่าพระหรือว่าคฤหัสถ์ ถ้ามีศีลห้า บุคคลนั้นจะเจริญ ศีลห้านี่เป๋นศีลตี้อยู่คู่กับโลกของเฮา ก๋านตี้คนเฮามีศีล ศีลคือก๋านเว้นชั่ว ประพฤติดี ศีลตังหลายนี่ พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ก็ดี โดยเฉพาะของพระอันมีในพระปาฏิโมกข์ก็ดี มีนอกพระปาฏิโมกข์ก็ดี ถ้าปฏิบัติเถิงองค์ศีล ทำศีล พิจารณาเถิงองค์ศีล ทำต๋นไปต๋ามศีล ปฏิบัติต๋ามศีล ธรรมย่อมจะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติมัน เหมือนกับว่าเฮามีหัว มีศีรษะ มีหนังหัว หนังศีรษะ ผมมันก็ย่อมจะเกิดขึ้นมา คนเฮาปัจจุบันนี้บ่ค่อยมีศีล แต่ชอบปฏิบัติ ไปนั่งสมาธิ ครูบา มันข้ามเขต มันข้ามฐานอันต้นเบื้องต้นไป ก็เลยทำหื้อก๋านปฏิบัติของคนปัจจุบัน บางครั้งก็ดูเหมือนงมงาย บางครั้งบ่เถิงแก่นแต๊ของพระศาสนา ไปติดในรูปเทพ รูปพรหม ไปติดในรูปอดีต ไปติดในรูปอดีต ปากั๋นแบบนี้ไปนัก แต่บ่ได้เอาตั๋วว่าทำปัจจุบันหื้อดี โดยเฉพาะก๋านปฏิบัติ ถ้าศีลดี ธรรมจะเกิดขึ้น เหมือนมีภาษิตกำว่า ศีลธรรม ศีลแล้วธรรมถึงจะเกิด แต่คนปัจจุบันนี้ปฏิบัติธรรมแล้วถึงจะมีศีล มันเลยเป๋นธรรมศีลไป มันบ่ใจ้ศีลธรรมเนี่ย
ครับ